แต่ถ้าเกิดใครไม่ถนัดในด้านทักษะฝีมือ อยากจะมาทดลองเรื่องของการเป็นเชฟหรือว่าการทำอาหารตอนนี้ศอบตค่ะเขาจับมือกับสถาบันการอาหารไทย
อืม อืม ค่ะ
เปิดรับสมัครประชาชน ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะฝึกอบรมหลักสูตรเชฟอาหารไทยฮาลาลระดับช้างเผือก ยกระดับอัตลักษณ์อาหารไทยสู่ครัวฮาลาลโลกค่ะ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าศอบตนะคะได้ร่วมกับสถาบันการอาหารไทย ภายใต้การบริหารของนายชุมพลแจงไพรหรือว่าเชฟชุมพล เตรียมจัดกิจกรรมขับเคลื่อนระเบียงเศรษฐกิจ 5 ล้าน เพื่อพัฒนาแรงงานให้มีศักยภาพสูง ผ่านการฝึกอบรมในหลักสูตรเชฟอาหารไทยฮาลาลระดับช้างเผือก ซึ่งเป็นที่ต้องการของครัวฮาลาลโลกค่ะ เพื่อจะมุ่งพัฒนาศักยภาพแรงงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หนุนเสริมการมีงานทำสร้างอาชีพสร้างรายได้ตลอดจนคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
สำหรับการเปิดรับสมัครและก็คัดเลือกบุคคลในพื้นที่5จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะก็มีจำนวน 20 คนดำเนินการตั้งแต่วันที่ 27 เมษายนนะคะจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2566 ทางเว็บไซต์สบตค่ะ www.sbpac.go.th เพื่อดำเนินการฝึกอบรมตามหลักสูตร 2 ภาคค่ะได้แก่ภาคเรียนที่ 1 นะคะจะเป็นการฝึกอบรมหลักสูตรเชฟอาหารไทยฮาลาลรวม 228 ชั่วโมง ระยะเวลา 2 เดือนค่ะภาคเรียนที่ 2 ก็จะเป็นการฝึกประสบการณ์วิชาชีพในสถานประกอบการร้านอาหารไทยและก็โรงแรมหรือว่าภัตตาคารมีกำหนดฝึกประสบการณ์วิชาชีพในห่วงเดือนสิงหาคมจนถึงเดือนตุลาคม 2566 ค่ะ
เพราะฉะนั้นสามารถติดตามการประกาศรายชื่อนะคะ ผู้ที่มีสิทธิ์เข้ารับการอบรมการรายงานตัวรวมถึงยืนยันสิทธิ์ได้ทางเว็บไซต์ของศอบตค่ะ www.sbpac.go.th นะคะ หรือว่าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 073 203 739 แล้วก็สายด่วนอุ่นใจ 1880 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องของรายละเอียดการสมัคร
อืม
หรือว่าคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครได้เนี่ยก็ไปแลในเว็บไซต์ของทางศอบตได้เลยนะคะ www.sbpac.go.th นั่นเองค่ะในการฝึกอบรมยกระดับสู่การเป็นเชฟอาหารไทย 5 ล้านระดับช้างเผือกสู่ครัว5
อืม
ล้านโลก
อืม